มา,มากเลยเป็นบุญวาสนาเลยเนาะที่ได้มาเห็นและะ้วก็ได้มาสัมผัสอยู่ที่โลงหาประสาทนะคะพี่น้องเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเนาะ แต่นักท่องเที่ยวทาวต่างชาติเนาะพี่น้องเพิ่นมาเห็นวัดไทยเนาะเพ็่ผนพาลูกพาล้านมาเที่ยวเนาะกาบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกๆคนเด้อ คลิปนี้นองตะวันกันมาอยู่ที่วัดราชนัดดาลามบวรวิหารนะคะพี่น้องซึ่งจวันนองตะวันจะพาทุกคนมากาบวายขอพอนนะคะการนั่นแล้วเนาะที่นองตะวันบริมาวัดนี่เนาะจุดที่นองตะวันยืนอยู่ก็จะเป็นลานาพระพามหาเจษสาบดินนะคะพี่น้องซึ่งว่านนองตะวันจะมาถ่า,ายภาพบรรยากาศความสวยความงามเนาะอยู่ที่แห่งนี้เด้อพี่น้อง เซิงว่าเข้ามานัง่งใน่หนห่เนาะเขาก็จะเห็นอ่านักท่องเที่ยวนาะเป็นทัวร์นักท่องเทียเเททเท่ยวนะคะ,เ,ะ,คะ,พะ nose, เ,เ,เพิ่นลงมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะจุดทางนี้เนาะตะวันก็เห็นรถเพิ่นลงมาเนาะเป็นทัวร์นักท่องเที่ยวนะคะพี่น้องวัดนี้ก็จะเป็นโลหะ้าประสาทนะคะแห่งเดียวในโลกนะคะพี่น้องหรือว่าหนึ่งเดียวในไทยเนาะเป็นสถานที่ที่แบบว่าสวยงามมากๆนะคะพี่น้องเพราอว่าเข้าไปหาองอื่นเข้าจะบ่เห็นเนาะ ือจะมาที่วัดในี่วัดเดียวนะคะพี่น้องสามารถมากราบไหว้ขอพรได้เด้อเป็นสถา,านที่ที่ศักสิทมากมากนะคะสวยงามมากๆเลยเอามาเห็นกันจะเป็นวัดสีทองเหลืองอาลามนะคะพี่น้องนีมเห็นไ,ไกลๆนะสวยงามมากจุดทางนี้ก็จะเป็น คนนักท่องเที่ยวเป็นมากนะคะพี่น้องขออนุญาตถ่ายเด้อมื่อนีนจะเป็นอากาศที่แบบว่าอากาศดีนะพี่น้องแดดบ่ค่อยแห้งเนาะส่งว่าไพยมาสถานที่แห่งนี้นะคะพี่น้องต้องได้อากราบไหว้ขอพรแล้วก็เป็นสถานที่ที่แบบสวยงามมากๆนอดจนแบบตอง ทายลูกเก็บไว้เป็นที่รเลึกนะคะเดยน้องตะวันก็นจะพาทุกคนไปการว่ายขอ่อน้ำกันเด้อ กสามารถขึ้นไปจนสุดเลยเนาะพี่น้องตรงโลหะประสาทเนาะเดยวน้องตะวันจะซูมมุมไกลๆให้เบิร์นมากพี่น้องสวยงามมากๆเลยเป็นบุญวาสนาเลยเนาะที่ได้มาเห็นแล้วกะ็ได้มาสัมผัสอยู่ที่โลหะประสาท

ชา,าติลชกษณเพิ่กนกมาเนาะพี่น้องเพราะว่าสถานที่แห่งนี้กใกล้กับวัดพระแก้วนะคะใกล้กับพระบรมมหาราชวังเนานนะชาติฉนมาเห็นพันการะลืมกับวัดไทยน้องพี่น้องน้องพี่น้องเดือนนองตะวันจะพาเขาไปกราบไหว้ขอพร อยู่ด้านข้างบนอุโบ,โบสถนะคะพี่นอ้องสวนทางก็จะเป็นมีพระพุทธรูปองค์ให,ใหญ่ๆนะคะพี่น้องสามารถขึ้นมาก,กับไหว้ขอพรได้เดอ้อ พี่น้องก็จะเป็นด้านบนเนาะได้ยินจะเสียงอานักท่องเที่ยวชาต่างชาติพันคุยกันเนาะน่าจะเป็นอาประเทศจีนนะพี่น้อง เด้อพี่น้องมากราบไหว้ขอพรน,นำกันเด้อจ้าเ mm hmm. ดี๋ยวน้องตะวันขออนุญาตขอพรกันเด้อม mm hmm. ีแต่นักท่องเที่ยวชาตงชาติเนาะพี่น้องเพินมาเห็นวัดไทยเนาะเพินผานลูกผ้าลานมาเที่ยวเนาะ ตอนนี้น้องตะวันกับไดกาบว้ข้อพรแล้วลเด้อพี่น้องนักท่องเที่ยวอ่าต่างชาติเพิ่นก็มากกาบไว้ข้อพรน,นํากันเนาะ โลหะประสาทงดงามจริงๆพี่น้องสวยงามมากๆเนาะถ้าพี่พีเอฟซทันใดที่อยู่ในกรุงเทพอยากอยากจะมากกาบไหวเพอพรนก็สามารถมาไดเด้อมื้อนี้น้องตะวันกระได้นั่งรถเม่ซ้ายหากเก่าเนาะมากาบกไก่นะพี่น้องจน้องตะวันจะพา เบ่งอ่าความสวยความงามของวัดเด้อหลบๆก่อนเนาะแล้วก็จังสีแดงขึ้นไปด้านบนเนาะพี่น้องถ้ามากกลางคืน,นเนี่งจะเห็นความอลังการเลยเนาะ ไปเ,เลยว่าโอ้สวยงามมากมาก นักท่องเทีย่ยวต่างชาติน้องพีน่น้องเป็นถ่ายรูปวัดไทยเนาะเป็นเห็นความสวยความงามเป็นการตะลึงเนาะพี่น้อง ตนทางนี้นะพี่น้องก็จะเป็นทางเขาเดอ้อก่อนเข้าไปโลหะประสาทค่ะพันให้ถอดรองเท้าก่อนเดอ้อพี่น้อง สม่ำๆเลยนะพี่น้องนี่ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นเดอ้อทุกคนหลายสันมากเลยเนาะเดินขึ้นตามบันไดแล้วพี่น้อง ว้าวงดงามมากๆเลยค่ะพี่น้องได้มาเห็นจุดสูงสุดเนะหรือว่าจุดสิ้นสุดของโลหะประสาทนะคะพี่น้องโอ้โหหนองตะวันก็ขึ้นมาหอดด่านบนละดอ้อทุกคนสวยงามมากๆเลยค่ะว้าวสวยงามมาก มาขึ้นมากับวัดข้อพอ,พอดีเด้อพี่น้องเป,ป็นุนวัสนาเนาะที่ได้ขึ้นมาหอดจอดเทิงบนหอดจอดเทิงเด้อพี่น้องที่ได้ขึ้นมาเห็นโลหะประสาทนะคะ กาไว้ขอพรไปทำกันเด้อพี่น้อง การน,นี้เนาะพี่น้องขาเนี่ยลงไปเขาก็จะเห็นลานพับผ้านะงดงามจริงๆสาวเป็นระเห็ดเป็นสีทองเนาะพี่น้องงดงามขนาดเลย สีเดผาทุกคนลงไปด้านล่างเลยเด้อเนาะบันไดลงไปก็สั้นๆน,นะคะพี่น้องปเดี๋ยวตองตะวันจะได้ลงข้างล่างแล้ว,วย้อจ้า Yes, รพี่น้องเราจะไปหาอายคำจุนกันเนะาะเพิ่นโทรหาน้องตะวันนาเพิ่นถ่ายอยู่ร้านกาแฟนะคะจเอ๋จะมาอย่างยืนสบายดีเนาะสบายดีสาวตะวันสบายดีจะมาอย่างยืนจะมาลังทาคอยบอคอยกันแนมหาจ้าวาอยู่ใสอยู่ใสวันนี้เพิ่นโทรหาน้องตะวันเนาะ มาพี่ผมมาทางด้งานลังมากินร้งกาแฟาอ่าวัดราชนาดานะพี่น้องนีนะาะชาเขียวแล้วก็จะมีมีกาแฟดำกาแฟดำมีกรโน่งบางจุดกินแต่กาแฟาดำพ,พี่น้องจะพ่อพนนาเด็กตลอดการเนาะพี่น้องเ <laughs> ย่างจริงแมน,น,นเนาะลานพิ่นก็นจะอยู่ใกล้ๆกับวัดราชดัด ดาราโมระวิหารนะคะพี่น้องเน,นาะแขวงกาโลหะปราสาทแมนข้างๆกับโลหะปราสาทโบโหเลยเนาะว่ามีโบโห,เล,โบโหเลยว่ามีร้านกาแฟอยู่นี่เนาะร้านคาเฟ่นะคะพี่น้องแมน,นเอาแล้วเนาะจ้า,จาพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะน้องตะวันก็นจะได้ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงสันปปนเด้อ ฝากี่ทุกคนเป็นกำลังใจเาทั้งสองคนในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเผื่อเป็นการสนับสนุนหนเด้อไว้พอกันไหมคลิปหน้าจ้าสบายดีและสวัสดีค่ะ